เราจะมาขจัดผ้าสีตกกันนะคะ ลูกค้าสีตกใส่กางเกงนะคะ ทั้งตัวเลยนะคะ เราจะใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ แช่ซักขจัดผ้าสีตกนะคะ ส่วนผสมน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวหนึ่งส่วนไฮเตอร์มาเลครึ่งส่วนก่อนนะคะ เพราะเป็นผ้าสี ถ้าไม่ออกเราค่อยๆเพิ่มมาเลนะคะ ลูกค้า ใส่ผ่านน้ำลงไป น้ำแค่พอท่วมผ้าพอนะคะ แช่ทิ้งไว้เลยนะคะ สีแดงหลุดออกมาเลยนะคะ ลูกค้า ขอเวลาแช่สักแป๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันนะคะว่า สีที่ตกใส่จะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบสีตกที่กางเกงนะคะ ลูกค้า สีที่ตกใส่หลุดออกไปหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ที่เป็นสีแดงๆหลุดออกไปเกลี้ยงเลยนะคะ ลูกค้า ไม่เหลือเลยนะคะ นี่นะคะ สีน้ำ ที่ขจัดออกมานะคะ สีเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า ใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ แช่ซักขจัดคราบสีตกนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ